สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางขออนุญาตมาตอบสองคำถามยอดฮิตนะคะ ซึ่งคำถามแรกค่ะ บัญชีพร้อมเพย์ที่มีการผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใช้ธนาคารอะไรได้บ้างนะคะ ในส่วนของคำถามที่สองค่ะคุณผู้ชมคือวิธีการดูหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน ตามกำหนดวันค่ะที่เราจะได้รับสิทธิ์วงเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ที่จะมีการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะสำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกค่ะคุณผู้ชมสำหรับบัญชีพร้อมเพย์ที่มีการผูกไว้กับธนาคารนะคะ การผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่จะสามารถรับสิทธิ์วงเงินสด หนึ่งหมื่น บาทได้สำหรับกลุ่มผู้ที่เป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะคะคุณผู้ชม ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าสามารถใช้ได้ทุกธนาคารค่ะ กรณีที่ท่านมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ รอรับการโอนเงินจากทางรัฐบาลได้เลยค่ะ สำหรับการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะคุณผู้ชม จะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ การผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือ จะไม่สามารถใช้สิทธิ์หรือรับวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ค่ะ กรณีที่ยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์จะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่ท่านจะได้รับสิทธิ์นะคะ วันแรกค่ะที่จะมีการเริ่มโอนเงินก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ เพื่อเตรียมรับวงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะคุณผู้ชม กรณีที่มีบัญชีอยู่แล้วค่ะ สิ่งสำคัญที่ท่านจะต้องมีการตรวจสอบนะคะ หนึ่งค่ะ บัญชีของท่านจะต้องไม่โดนปิด บัญชีของท่านจะต้องไม่โดนอายัดนะคะ กรณีบัญชีโดนปิดโดนอายัดจะต้องมีการเปิดบัญชีใหม่ และดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เสร็จสิ้น ก่อนกำหนดการวันโอนเงินค่ะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่ไม่แน่ใจว่าเรามีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์หรือยัง หรือผูกไว้กับธนาคารใด กวางจะปักหมุดลิงก์วิธีการตรวจสอบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งกวางได้มีการทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งวิธีการตรวจสอบง่ายๆค่ะคุณผู้ชม กรณีที่เรามีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้ว ไม่แน่ใจนะคะว่าบัญชีของเรายังสามารถใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ ให้ท่านลองให้บุตรหลานให้ญาติพี่น้องนะคะ ลองกดโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านค่ะ กรณีที่บัญชียังสามารถโอนได้ยังสามารถ โอนเข้าโอนออกได้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม ก็หมายความว่าบัญชีของท่านยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ กวางขอชี้แจงในส่วนรายละเอียดการผูกบัญชีพร้อมเพย์เพิ่มอีกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านค่ะยังสงสัยค่ะ ว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดบัญชีธนาคารใช่หรือไม่ การผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะคุณผู้ชม หนึ่งค่ะ คือเราจะต้องมีบัญชีธนาคาร ธนาคารใดธนาคารหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราถึงจะมีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้นะคะ กรณีที่ผูกผ่านแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดบัญชีหรือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์ที่สาขาธนาคารค่ะ เพราะการผูกบัญชีพร้อมเพย์ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาในส่วนของคำถามที่สองค่ะคุณผู้ชม คือวิธีการดูหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตัวสุดท้ายค่ะที่จะได้รับสิทธิ์วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตกลงแล้วดูด้านหน้าหรือดูด้านหลัง ดูตรงไหนกันแน่ค่ะ กวางสรุปมาให้แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับวิธีการดูหมายเลขตัวสุดท้ายหลังบัตรประจำตัวประชาชน ให้ดูหมายเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ และให้ท่านดูหมายเลขสุดท้าย หรือหมายเลขท้ายสุด หมายเลขหลังสุดเลยค่ะคุณผู้ชม กรณีค่ะที่หมายเลขตัวสุดท้ายของท่านเป็นหมายเลขศูนย์ ท่านจะได้รับวงเงินนะคะ โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ กรณีที่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และก็หมายเลขสามค่ะคุณผู้ชม ท่านจะได้รับการโอนเงินนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ กรณีที่หมายเลขตัวสุดท้ายของท่านเป็นหมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก และก็หมายเลขเจ็ดค่ะ จะได้รับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ กรณีที่หมายเลขตัวสุดท้ายนะคะ หมายเลขแปด และก็หมายเลขเก้า จะได้รับการโอนเงินค่ะคุณผู้ชมในวันที่ สามสิบ กันยายนนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดูตามตารางที่กวางขึ้นไว้ให้ตอนนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์จะต้องมีการเร่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนกำหนดวันที่จะมีการโอนเงินด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมตรวจสอบบัญชีของท่านให้ถูกต้องด้วยนะคะ ว่ายังสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ค่ะ ในส่วนของการโอนเงินนะคะคุณผู้ชมทางรัฐบาลจะแบ่งจ่ายโอนเงินเป็นสามรอบนะคะ กรณีที่ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วค่ะ เราจะต้องได้รับวงเงินจากทางรัฐบาล กรณีที่มีบัญชีพร้อมเพย์แล้วในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน กรณีที่ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ เรายังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ ยี่สิบห้า กันยายนของเดือนถัดไปค่ะ ทางรัฐบาลก็จะมีการโอนจ่ายอีกรอบหนึ่งค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลจะโอนแบบนี้นะคะ สาม ครั้ง คือสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภายใน สาม เดือนนี้ สาม ครั้งนี้ที่ทางรัฐบาลจะมีการโอนให้ หรือสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชม ยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือยังไม่ได้รับวงเงิน ทางรัฐบาลก็จะมีการนำวงเงินค่ะ กลับเข้ารัฐเช่นเดิมค่ะ และท่านก็จะโดนตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงินในครั้งนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ